อ่ะ อ่ะ เสืออ่ะ เสือ ไอ้เขียวไปไหน แล้วก็ไม่เดินตายเลยนะฮะ กัดทำไมนะ จะกัดทำไมอ่ะ กินก็กินยากกินเย็น เอาให้ก็เอาให้ยาก กินดีๆ ค่ะ มาขับเขาเรื่องอะไร ไปเลยนะอย่ามาขับ ไอ้เขียวมันกลัว ไอ้ข่าวมันก็เลยร้องทำไมเนี่ย ให้แล้วก็ยังจะร้องอยู่งั้นน่ะ ไอ้เขียวมากินเร็วเร็ว เร็ว เร็วมากินเร็วๆหมดแล้วเร็ว มันจะหนีไอ้แดง ไอ้ขาวไป ไป เลย ไปแล้วนู่นนะ ให้ไล่มันไปนู่นแล้ว ขึ้นเนินไปแล้วไปไปแม่จะไปแล้วไปแม่จะไปแล้วไปนี่มันไปช่องนี้นี่มันไปช่องนี้ มันไปแล้วมันไปศาลานู่นแล้วอย่าไปนะศาลานะ วิ่งไปนู่นแล้วไปกัดไอ้ดำแล้วมั้งนะ โอ้มันอันธพาลจริงๆว่ะไอ้บางแก้วตัวนี้ ไปแล้วนี่มันไปช่องนี้ เดี๋ยวมันไปดักรออยู่ข้างหน้าแล้วไม่ต้องไปนะศาลา อย่าไปศาลาล่ะ มันวิ่งไปดักนู่นแล้ว กลัวเขาจัดเลยคราวนี้ทำไงอ่ะ ใครจะช่วย ไปมันไปแล้ว มันลงน้ำไปแล้วมั้งนู่นนะ มันวิ่งไปนู่นนะ มันกลัว กลัวอะไรมัน กลัวเขี้ยวมันเหรอ เขี้ยวมันแหลมแหลมเลย เขี้ยวเอ้ยกลัวอะไรขนาดนี้ล่ะเขี้ยว หืม ไม่กลัวอะไรมันไปยันไหนแล้วนู่น มันไปแล้ว มันจะช่วยได้ยังไงล่ะไม่ รอแล้วเนี่ย ก็หนีไปสิไปฝั่งนี้ไปถนนฝั่งนี้เร็ว ไปถนนฝั่งนู้น เดี๋ยวมันมาทางนี้ก็ไปอยู่ทางนู้นไป ไป อะไร